หัวหน้าทีม7ประจันบานเปิดใจ มาติดตามอุ๋งอิ๋งด้วยเหตุผลอะไร ก่อนจะไปฟังเหตุผลไปฟังเรื่องเล่า ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบานแพงแฟนคลับ FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู้ขู่สู้คนเด้อครับเด้อ มาพบกันทางช่องไทยซีเกตชาแนล ในเวลาตอนนี้ครับพี่น้อง 10:57 นาที โดยประมาณครับ ก่อนสิไปฟังเรื่องเล่า คุณพ่อเนาะพ่อหัวหน้าทีม7ประจันบาน ได้ออกมาเปิดเผยความในใจของเพิ่น มื้อนี้คิวการคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นที่วัดบ้านกูดอนกู ตำบลบ้านไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอยู่ไกลกะไปให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง พร้อมทีมงานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปก่อนได้นั่งหน้าครับมาซ่าได้นั่งหลัง ไผติดตามมาที่หลังอาจสิบ่ได้นั่งอยู่ในบริเวณงานก็ได้ครับ จังไดจังว่าจังสั้นเนื่องจากงานคืนนี้เป็นงานฟรี ปิดทองฝังลูกนิมิต พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกะ ผมว่าอาญะ ชัยภูมิอาญะอีก แน่นอนครับ สำหรับคิวงานคิวการสาวน้อยเพชรบ้านแพงนิดหน่อยนักน้อยหนาครับที่จะมีอยู่จังหวัดชัยภูมิเนาะ โดนโดนได้มาเถื่อ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกับมือนี้เป็นขึ้นแรกแหกหมาน สาวน้อยโดนโดนเถื่อคือกันครับ ที่ได้เปิดหัวเป็นคิวงานคิวแรก ส่วนมากเราสิเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดท้ายในแต่ละงานนี่มากมายหลายงานซะเหลือเกิน ไปย่ำได้กลับไปเป็นมือสุดท้องน้องสุดท้าย มือแรกๆจะบ่ค่อยมีสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นคือคิวการคิวงานเนาะในค่ำคืนนี้ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกะอย่าลืมครับไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ หันมาฟังครับพี่น้อง ทีมงานหัวหน้าเจ็ดประจันบาท เพิ่นสิเปิดเผยความในใจว่ามาติดตามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งด้วยเหตุผลกลใด
คนนี้เลยละเอียดที่สุด
เออ
นั่นน่ะคนที่ใส่ชุด
หัวทีมหัวทีม
หัวทีม
คือตามมานี่คือตามสาวน้อย ตามใครบ้างคะ
ตามอุ๋งอิ๋ง
ตามอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวชัดเจน ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
อุ๋งอิ๋งอย่างเดียว
แสดงว่าฮักอีหล่าแม่นบ่ค่ะ ฮักอีหล่าแม่นบ่ค่ะ รัก
รัก รักอีหล่า
ไม่ใช่รักอะ ไม่ใช่รักอะ ชอบ
ชอบ ทั้งรักทั้งชอบเลยเนาะ เอ็นดู
สนใจประวัติเขา สนใจประวัติเขาความยากจนเนี่ยนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ชอบ ไม่รัก
เออ
รักกับชอบไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ แล้วก็นี่
ถ้ารัก รักง่ายมันได้เร็วไง
โอ้ คืนที่ 6 แล้วเหรอคะ ที่มาเนี่ย โอ้ คืนที่ 6 แล้ว พาครอบครัวมาด้วยใช่ไหมคะเนี่ย อ๋อ
ได้ยิน
กะได้ฟังเหตุผลเพียงสั้นๆ ครับ ทางช่องกะบับไก่น้าจ่อย เพิ่นได้ไปสัมภาษณ์ ได้ไปสอบถามเกี่ยวกับการมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ มาเบิ่งไผ ทางทีมงานหัวหน้าเจ็ดประจันบานก็ได้บอกว่าติดตามอุ๋งอิ๋งอย่างเดียว สนใจในประวัติของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่มาจากความยากจน ความยากจน แล้วก็อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ลืมตนลืมโต เคยอยู่จั่งใดกะอยู่จั่งซั้น เคยกระทำแบบใด เฮ็ดแบบใดกะเฮ็ดแบบนั้น บ่เปลี่ยนแปลง นั่นคือประวัติอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งโดยย่อๆ ที่เพิ่นเว้าออกมา ให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ฟัง โดยฐานะของทางด้านเจ็ดประจันบานเองกะเป็นข้าราชการตำรวจเกษียณอายุราชการ แล้วกะบ่ได้เป็นคนภาคอีสานบ้านของเฮาเด้ครับ เป็นคนที่มาจากหลากหลายจังหวัด บ่ว่าจะเป็นภาคกลางทางกรุงเทพฯ ภาคตะวันตกกาญจนบุรี ทางภาคใต้ ทางเหนือก็มีครับ ไม่มีคนอีสานสักคน แต่มาให้ความสนอกสนใจอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เกิดจากคุณพ่อผู้ที่เป็นหัวหน้า ผู้ที่เป็นเจ้าสัวนี่ล่ะ ผู้ที่เป็นนายหัว ณ ปัจจุบันเพิ่นก็มีกิจการเนาะ กิจการ สามารถที่จะเลี้ยงดูปูเสื่อลูกน้องหลากหลายคนได้ จากคนที่บ่มีเฉกเช่นเดียวกันครับ เพิ่นเคยเปิดเผยทางช่องเสี่ยบี้ ให้สัมภาษณ์ว่าเพิ่นก็เกิดจากคนยากคนจนคือกัน ต้องต่อสู้ดิ้นรนคือกัน กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เมื่อเพิ่นเว้าถึงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ใจเพิ่นจะเต้นสั่นละรัว ด้วยความหยังครับ ด้วยความปลาบปลื้ม ด้วยความตื้นตัน เพิ่นให้สัมภาษณ์ทางช่องเสี่ยบี้ ครั้งนั้นสัมภาษณ์เดี่ยวครับ แต่ ณ ขณะที่มื้อนี้สัมภาษณ์กะเป็นเชิงสอบถามทั่วๆ ไป เพิ่นติดตามมาสี่ห้างานหกงาน มื้อคืนนี่เป็นคืนสุดท้ายก่อนที่เพิ่นจะเข้ากรุงเทพฯ เนาะ ด้วยความชอบครับ บ่แม่นความฮัก รักง่ายหน่ายเร็ว แต่ด้วยความชอบ มันจะอยู่กันไปนานๆ เพิ่นว่าซั่น นั่นคือความในอกในใจครับ ของหัวหน้าทีม7ประจันบาน ที่ได้เข้ามาติดตามอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งด้วยเหตุผลอะไร เห็นบ่ครับ แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดา บ่แม่นแต่เป็นคนอีสานบ้านเฮาเท่านั้น อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งยังมีแฟนคลับทุกชั้นวรรณะ ทุกสาขาอาชีพก็ว่าได้ ทุกเพศทุกวัย นี่คือศิลปินขวัญใจมหาชนโดยแท้ครับพี่น้อง ขอบคุณที่มาเบิ่ง ขอบคุณที่มาแยง ช่องไทสีเกด ชาแนล พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม